สวัสดีค่ะ เด็กๆคะสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาชีพใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสถานที่ทำงานหรือสถานที่ปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพนะคะ แต่ละอาชีพเนี่ยจะมีสถานที่ที่ทำงานที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ เด็กๆอยากทราบหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ อาชีพแรกที่คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นั่นก็คือสถานที่ปฏิบัติงานของอาชีพ ตำรวจค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ดูซิว่ามีพี่ตำรวจอยู่ไหม ไปให้พี่ตำรวจแนะนำสถานที่ที่ทำงานของเขาดีกว่า นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราเจอพี่ตำรวจพอดีเลยค่ะคนนี้ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อมอสครับ
พี่มอสนะคะ วันนี้จะขอความร่วมมือจากพี่มอสนิดนึงค่ะ
ได้ครับ
พอดีว่าต้องการให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้จากสถานที่สถานีตำรวจของเราว่า แต่ละห้องต่างๆเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็มีหน้าที่ทำอะไรได้บ้าง
อ๋อได้เลยครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่มอสจะเป็นวิทยากรของเราในวันนี้เป็นผู้แนะนำสถานที่ค่ะ
ครับ ที่นี่คือที่ทำงานของพี่นะครับเรียกว่าสถานีตำรวจพี่เป็นสังกัดภูธร
อืม โอ
แล้วก็สถาน้ที่ทำงานของพี่คือด้านหลังนี้จะแบ่งเป็น3งานหลัก มีงานอำนวยการงานสอบสวน แล้วก็งานปราบปราม
อื
พี่อยู่งานสอบสวนนะครับเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูห้องทำงานของพี่กัน
ม โอเคค่ะ
ครับ
ตามเข้ามาเลยค่ะ
นี่นะครับคือห้องทำงานของพี่นี่คือห้องสอบสวน ฝั่งนี้จะเป็นของสำนักงานคดีทางนู้นจะเป็นของท่านพนักงานสอบสวน ครับเดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูที่ ห้องที่น้องๆอาจจะ สนใจแต่ก็ไม่ควรเข้าไปนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องขังนะฮะ นี่นะครับน้องๆข้างหลังนี่คือห้องควบคุมผู้ต้องหานะครับหรือห้องขังที่เราเรียกกันนะเชิญดูข้างในเลยครับ
โอ้โห
เชิญนะครับผม
มันไม่ได้น่าอยู่เลยนะคะ
ไม่ครับไม่เลยเราจะแบ่งเป็น3ห้องนะฮะจะมีห้องขังชาย ห้องขังหญิงและด้านหลังของอาจารย์จะเป็นห้องสำหรับเด็กเด็กดื้อนะฮะห้องสำหรับเด็กดื้อ
อืม อ๋อควบคุมเด็กดื้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไว้สำหรับควบคุมเด็กดื้อ
อืม นี่คือของจริงเลยนะคะเด็กๆ ลองดูซิว่ามันไม่น่าอยู่จริงๆด้วยค่ะ
ฮะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นห้องสอบสวนใช่ไหมคะ
ครับผมแล้วก็
ถัดไปเป็นห้องควบคุมผู้ต้องหา
ห้องควบคุมผู้ต้องหา
ต่อไปจะเป็นห้องอะไรคะ
นี่จะเป็น ก็เรียกว่าเป็นหัวใจหลักของสภ.ก็ได้ครับเพราะว่าอันนี้คือห้อง
อ๋อ
ที่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ทั้งหมดเรียกว่าห้องสื่อสารหรือห้องวิทยุนี่คือห้องวิทยุหรือห้องสื่อสารของเราจะมีพี่พนักงานวิทยุที่คอยรับวิทยุจากข้างนอก อันนี้ครับก็จะมีทั้งโทรศัพท์ทั้งวิทยุไว้รอรับ ถ้าน้องๆมีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือ อะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อบนสภ.สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 191 ได้เลย หรือว่า ถ้าน้องๆมีเบอร์ของโรงพักก็สามารถโทรสายตรงเข้ามาได้เลยครับผม
วันนี้เด็กๆได้รู้จักกับสถานที่ต่างๆในสถานีตำรวจมากมายเลยใช่ไหมคะห้องต่างๆมีความสำคัญที่แตกต่างกัน เดี๋ยววันนี้จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากพี่มอสดีกว่าค่ะขอให้พี่มอสช่วยบอกน้องๆหน่อยค่ะว่าทำยังไงถึงจะได้เป็นตำรวจคะ
สำหรับน้องๆที่สนใจที่จะเป็นข้าราชการตำรวจนะครับ หรืออยากประกอบอาชีพตำรวจ 1. น้องๆต้องมีความขยัน 2. ต้องตั้งใจเรียน 3. ต้องเชื่อฟังพ่อแม่และมีวินัย นะครับ ในการทำงาน ต้องมีทั้ง 3 อย่างนี้
ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่มอสมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็เคล็ดน้อยๆในสถานีตำรวจในสถานที่แห่งนี้
สบายมากครับเรื่องแค่นี้
ขอขอบคุณมากค่ะ
เห็นไหมล่ะคะเด็กๆคะเมื่อสักครู่เด็กๆได้เห็นสถานที่ปฏิบัติงานของคุณตำรวจไปแล้วใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ทำงานของคุณครูกันบ้างดีกว่าค่ะไปกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆขาเด็กๆเห็นข้างหลังครูตาไหมคะ ใช่แล้วค่ะโรงเรียนของเด็กๆนั่นเองโรงเรียนที่เด็กๆคุ้นเคยและในโรงเรียนของเราก็ยังมีสถานที่ต่างๆอีกมากมายเช่นห้องเรียน ห้องคอมพิวเตอร์สนามเด็กเล่น บ้านน้อย บ่อทรายค่ะ แล้วโรงเรียนที่มีสถานที่เรียนรู้มากมายเลยนะคะเด็กๆแล้วเราไปพบกับอาชีพถัดไปเลยนะคะเด็กๆ
นั่นล่ะค่ะสถานที่ปฏิบัติงานของ2อาชีพที่เด็กๆได้รู้ไปนั่นก็คือสถานที่ทำงานของคุณตำรวจและสถานที่ทำงานของคุณครู ต่อไปนะคะเหลืออีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่คุณครูจะมาแนะนำนั่นก็คือสถานที่ของเกษตรกรหรือว่าชาวนานั่นเองค่ะไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆจ๋าวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้มารู้จักสถานที่ประกอบการของอาชีพ เกษตรกรค่ะหรือที่เด็กๆบอกคุณครูว่าชาวนานั่นเองค่ะมองดูสิคะโอ้โห รอบๆคุณครูเนี่ยท้องทุ่งกว้างใหญ่ไพศาลเลยนะคะนี่แหละค่ะคือสถานที่ประกอบการของอาชีพเกษตรกรหรือที่เราเรียกว่าชาวนานะคะเมื่อเรามองรอบๆไปเนี่ยไม่มีหลังคาปกปิดแสงแดดไม่มีหลังคาป้องกันฝนเลยนะคะดูแล้วน่าสงสารนะคะอาชีพนี้ต้องอดทนฉะนั้นเวลาที่เด็กรับประทานข้าวต้องทานข้าวให้หมดนะคะกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเมล็ดชาวนาต้องมีความอดทนมากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะคือสถานที่ประกอบการของอาชีพเกษตรกรหรือว่าชาวนานั่นเองค่ะ นั่นล่ะค่ะเด็กๆจ๋าเมื่อสักครู่เด็กๆได้เห็นสถานที่ปฏิบัติงานของคุณตำรวจ คุณครูและเกษตรกรไปแล้วใช่ไหมคะแต่เด็กๆพอทราบไหมคะว่าคุณหมอพยาบาลและก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยค่ะทำงานอยู่ที่ไหนนะคะ ใช่แล้วค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะวันนี้นะคะพี่ๆเขาออกมาทักทายเด็กๆด้วยแหละนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพี่ๆเขาจะออกมาทักทายเด็กๆยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ผม นายปรัชญาน้อยพีนะครับ เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ น้องๆท่านใดสนใจอยากเป็นพยาบาลไหมครับ ถ้าอยากเป็น ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะได้นำความรู้ที่ได้ไปดูแลผู้ป่วยประชาชนหรือคนที่ยากไร้นะครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พี่ชื่อน้ำนะคะ เจ้าพนักงานสาธารณสุขปฏิบัติงาน ถ้าใครอยากเป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขควบคุมโรคต่างๆนะคะ ให้ตั้งใจเรียนนะคะ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่แบงค์นะครับ ก็เป็นทันตะสาธารณสุขนะครับ งานของพี่ก็จะดูแลเกี่ยวกับช่องปากและฟันเนาะถ้าน้องๆอยากเรียนหรือว่าสนใจก็ให้ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับผมขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่เด็กๆได้เห็นพี่ๆพยาบาลออกมาทักทายเด็กๆแล้วใช่ไหมคะน่ารักไหมคะมีใครอยากเป็นพยาบาลบ้างเมื่อโตขึ้นนะคะต่อไปค่ะคุณครูมีอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยแหละเด็กๆคงจะชอบแน่นอนเลยค่ะวันนี้นะคะพี่ทหารค่ะพี่ทหารจะออกมาทักทายเด็กๆเราไปดูกันนะคะพี่ทหารจะพาเราไปดูอะไรกันบ้างไปดูเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อจ่าสิบเอกชาญลบอุทัยรัตน์ ดูจากชุดที่พี่ใส่แล้ว เท่มากใช่ไหมล่ะครับ อาชีพของพี่คือทหาร ทหารมีหน้าที่ในการรักษาอธิปไตย รักษาผืนแผ่นดินไทย เราไปรู้จักอาชีพทหารให้มากกว่านี้กันเลยครับ เป็นยังไงครับน้องๆ สนุกไหมล่ะครับ ถ้าหากน้องๆ อยากมีอาชีพรับราชการทหารเหมือนพี่ สิ่งที่น้องๆ จะต้องมีคือ 1. มีความรับผิดชอบในตัวเอง 2. รู้จักหน้าที่ของตัวเอง 3. มีระเบียบวินัย และ 4. ตั้งใจขยันเรียนนะครับ สวัสดีครับ
เด็กๆจ๋าเมื่อสักครู่นะคะที่เด็กๆได้ดูนั่นก็คือสถานที่ปฏิบัติงานหรือสถานที่ประกอบการของอาชีพต่างๆใช่ไหมคะอาชีพเนี่ยมีตั้งหลากหลายมากมายอาชีพใช่ไหมคะแล้วก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันมีสถานที่ทำงานมีสถานที่ปฏิบัติงานที่แตกต่างกันออกไปคุณครูมั่นใจค่ะว่าแต่ละอาชีพเนี่ยเด็กๆต้องมีความชื่นชอบในอาชีพนั้นๆแน่ๆเลยค่ะแต่เด็กๆอย่าลืมนะคะว่ากว่าจะได้มามีการประกอบอาชีพต่างๆนั้นต้องอยู่ที่ตัวของหนูเองค่ะเด็กๆอย่าลืมนะคะพี่ๆเขาก็บอกเด็กๆไปแล้วว่าถ้าเด็กๆอยากเป็นคุณหมออยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหารต้องตั้งใจเรียนและอย่าลืมเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้คุณครูให้เด็กๆได้ดูกิจกรรมเรื่องการเรียนเกี่ยวกับสถานที่ปฏิบัติงานของอาชีพต่างๆไปแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้กันใหม่แต่จะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ